แตกเจอคู่แข่งจะไม่ร้อนเหรอ
คนเอเชียเหรอ
เธอใส่บูทเหมือนฉันเลยนะ
เธอเจอคู่แข่ง
หนักมากเลยจ้ะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย
เธอเจอคู่แข่งจ้า
เธอถือชาแนล
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับแนนอีกครั้งหนึ่งในช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนนนะคะ ทุกคนวันนี้แนนจะพาทุกคนไป vlog กันค่ะ วันนี้แนนก็จะไปเจอกับเพื่อนนะคะ กับน้องทอมมี่ซึ่งเราได้พูดคุยกันและก็เจอกันใน Clubhouse นะคะ Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งนะคะแนนคิดว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักแล้วนะคะ นั่นแหละเราก็ได้พูดคุยกันในกลุ่มของคนไทยในต่างแดนนะคะ แล้วก็ได้พบกับน้องทอมมี่นะแล้วน้องทอมมี่บังเอิญว่านางแวะมาท่องเที่ยวที่มิวนิกมาหาเพื่อนนางนะคะ เราก็เลยนัดเจอกัน ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำ vlog ไปด้วยเลยนะคะ เป็น weekly vlog นะคะ ก็ <laughs> ยังตอนนี้ยังสับสนอยู่ว่าจะทำ1วันของฉันทำ weekend vlog หรือว่า weekly vlog ดี ก็นั่นแหละมาดูกันว่าเนี่ยนะจะถ่ายทำคลิปได้ขนาดไหนนะคะ ก็มาดูไลฟ์สไตล์ของชาวไทยในต่างแดนกันนะคะ ว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกานิดๆแล้วนะคะ ก็รอสามีอยู่นะคะ เดี๋ยวสามีกลับมาอาบน้ำแล้วก็แนนมีนัดกับน้องทอมมี่เนี่ยบ่าย2โมงครึ่งนะคะ จะไปจิบกาแฟแบบจิบแบบชนิดกาแฟ to go นะคะ เพราะว่าร้านค้าของที่มิวนิกยังไม่ได้เปิดเลย ก็นั่นแหละวันนี้แนนก็จะถ่ายรูปไปด้วยนะคะแนนอาจจะทำ 2 in 1 เลยก็คือทำ2คลิปนะคะทำคลิปเกี่ยวกับ look แฟชั่น look อะไรเนี่ยทำไมลิ้นเลย ก็นั่นแหละแนนก็จะทำแบบ lookbook ในช่วงของสปริงนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศกลับมาดีอีกแล้วนะคะ ในช่วง April เนี่ยต้องขอบอกว่าอากาศมันก็แบบอารมณ์เสาแก่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นนะคะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอากาศดีมาก ก็ไปถ่ายรูปในช่วง cherry blossom กันมาเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูนะคะ นี่ไปดูคลิปกันเลย
ก็ตอนนี้เป็นการเตรียมเสื้อผ้านะคะ ที่จะเอาไปถ่ายรูปในตอนที่มีต้นเชอรี่หรือว่าต้นซากุระนะคะ ก็แนวออกสีชมพูนะคะ เสื้อผ้าที่ติดไปเนี่ยก็คือกันเหนียวนะคะว่านี่แหละว่าเราจะใส่ชุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศและการถ่ายรูปกันเลยจ้า
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
นี่นะคะ เบื้องหลังของเรา
แอคไปเลยแอคไปเลย เดี๋ยวช่างก็จะจับ
One time with jacket because otherwise this is right.
Don't judge me.
I just wish he knew.
เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ โดยเรากินน้ำพริกมาดามกุ้งไปด้วยเผ็ดมาก
That's just
แล้วไม่มีน้ำกินน้ำชาล้วนๆ
หวานมาก
สวยนะตรงเนี้ย เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
ดูในมือพี่แนนหน่อยค่ะ
มือดำ
อะไรคะ
น้ำพริกค่ะ
ถืออะไรคะ
น้ำพริกค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่น้ำพริก location เรามาอีกรอบนะคะ ตรงนี้
Need you. I want you.
ก็นะคะก็ไปถ่ายรูปกันมาเป็นที่ต้นเชอรี่นะคะหรือว่าต้นเหมือนกับซากุระบานนะคะ ก็ไปถ่ายทำกันมาก็สนุกมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นก็ถัดมา 2-3 วันก็หิมะตกทุกคนพอมาวันนี้วันเสาร์นะคะ มาเดี๋ยวจะหันกล้องให้นะคะ นี่จ้า ก็แดดออกนะคะแนนก็เลยนี่แหละไปเก็บ5 lookbook มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละวันในช่วงที่อากาศเท่านี้เท่านี้เราแต่งตัวแบบไหน ไปในเมืองแต่งตัวแบบไหนนะคะ ก็นั่นแหละจะถ่ายทำ2คลิปเลยก็คือ weekly vlog หรือว่า weekend vlog ดีก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็อีก vlog หนึ่งก็อีกวิดีโอหนึ่งก็เป็นเก็บมาฝากนะคะ เรื่องแฟชั่น lookbook ในช่วงของสปริงค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรารอสามีเสร็จพอสามีมาเดี๋ยวเราไปที่มิวนิกกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนี่นะคะ เรามีคนมารับจากเบอร์ลินค่ะ ที่ขึ้นรถเนี่ย เพราะว่า <laughs> ทำรัก
หาที่จอดใหม่
หาที่จอดใหม่ใช่ค่ะ
อุ้ยหน้ามันมาก
ไม่เป็นไรเรามีแอปช่วย
โอ้เลิศเลิศเลิศใส่แอปที่หลังใช่ไหมครับ
เราต้องไปยูอ่ะใช่ค่ะ เราต้องไปยูอ่ะค่ะ นี่นะคะ เราเจอกันใน Clubhouse ทุกคนรู้จัก Clubhouse หรือยังคะ
ใช่ถูกต้อง
เราก็จะมาเมาส์กันได้นะคะ ดูหน้า แต่เรามีแอปดี
เรา วันนี้เราแดดแรงมากเลยอ่ะ
ใช่ ปกติเราหน้าตาสดใสกว่านี้แดดมันแย
ปกติเราจะขาวกว่านี้เยอะ
งหน้าเราค่ะ เดี๋ยวไปดูสองคนนู้นทำอะไรคะ อะไรกันคะถ่ายรูป
ผู้กับผู้กับผู้
มีแต่พูดจ้า
ผู้เราก็ไม่รู้ว่ามาตอนไหน
โทรไปจิกสิ หิวปะ
ผู้แท็กมาเหรอ
ไม่แตกอะหิวปะ
ไม่มากค่ะ แต่กินได้
นี่นะคะแดดแรงมาก นี่นะคะ City Girl ก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ
พี่ดาวิด
เราถ่ายวิดีโอจ้า สมาชิก Clubhouse ของเรานะคะคนไทยในต่างแดนมาเม้ามอยกับเราได้
ใช่แล้ว
ขายของทุกอย่าง <laughs> ทุกช่องทางนะคะ
ที่สุจริตนะจ๊ะ
ที่สุจริต ขายกระเป๋ามือสอง
<laughs> ถูกต้อง
แล้วก็ขายนี่แหละ YouTube ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
คนนั้นนะคนที่ผู้ชายที่ใส่สูท
อันนี้ก็เพื่อนสาวทั้งคู่จ้ะ
เออ
นี่ก็สาวจ้ะ
เดินเดินบิดตูด
อ๋อเหรอ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ เดินเดินบิดตูดใช่ไหมคะ
ฉันเอาเสื้อเขียวนะ
ของดีแต่เราไม่ใช่
<laughs> โพสค่ะพี่ฟานโพส มาแล้วมาโพสกัน เชียเอาอีกไหมคะ ดื่มอีกไหมคะ เราไม่มีคลิปอะไรจะทำแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยแต่ว่าดีอ่ะ คนเสื้อเขียวก็ดีมากเลยนะ ทำไมเป็นวะ
นะคะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว เป็นไงคะ คนเบอร์ลินชอบมิวนิกไหมคะ
ชอบมากครับ อยากมาอยู่มากเลยครับ
ตอนนี้กำลังมี plan ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
มิวนิกคือ beautiful มาก
สุดๆ
คือเบอร์ลินก็ดี
ใช
แต่ก็ตกห่ลุมรักมิวนิก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะไปดูข้างหลังไหม
ต้องมาอยู่ให้ได้ครับ
เห็นไหมตอนนี้เราก็หนึ่งวันนะคะ ในการเมามอยกัน ไม่ใช่หนึ่งวัน4-5 ชั่วโมงเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ นี่ดอกไม้เราก็ได้มานะคะ ซึ่งเสื้อผ้าไม่ได้เหมาะกับประตูก็สวยนี่ เราต้องไปถ่ายรูปตามน้องไหมเนี่ย เห็นไหมประตู วันนี้ตอนนี้เรากำลังเก็บภาพถ่ายรูปนะคะ ชะนีน้อยถ่ายรูปอยู่ ถ้าเราไปสวมรอยเลยมันก็ว่าเราลอกการบ้านดิ
ใช่
ว่าแท็กเจอคู่แข่งจะไม่ร้อนเหรอ
คน เอเชียเหรอ
เธอใส่บูทเหมือนฉันเลยนะ ใส่หนักมากเลยจ้ะ
เธอเจอคู่แข่ง
แล้วก็ใส่หมวกด้วย
เธอเจอคู่แข่งจ้า
แล้วเธอถือชาแนล แพ้ ใส่หมวกด้วย
คู่แข่ง
ร้อนมากเอา
รู้สึกยังไงคะเชอะ
ที่เจอคู่แข่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดินแคร์ค่ะ
<laughs> ใส่หมวกด้วยติดปีกด้วย
กะอากาศไม่ถูก
เธอดูผัวเธอมองเธอในความภาคภูมิใจ
อันนี้ก็ ต้องมาเบบี
แต่พี่อยากเห็นแบบชัดๆหน่อยดิ
พี่แดนต้องถอยไปอีก ถอยไปอีกถอยไปอีก
กว่าจะได้รูปนะคะ ยากไหมคะ โอเค ยืนพิงเสาจบปิดจ็อบ นะคะ แล้วเราก็ปิด job โอ๊ยแบตหมดได้ไงเนี่ย มาค่ะเราปิด job กันค่ะแดกเงยหน้าขึ้นมาสู้ฟ้าท้าดินหน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่แว่นก่อน
ใส่แว่นก่อน
อันนี้คือถ่ายแล้ว
ถ่าย vlog
อันนี้คือถ่ายวิดีโอเหรอพี่แนน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้า
อันนี้คือจะปิด
หน้ามันพรึบปิดของวันนี้จะทำ weekly vlog ไง ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อ
พาน้องทอมมี่มาเที่ยวค่ะ น้องทอมมี่มาจากเบอร์ลิน
ใช่ค่ะ ชอบแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราตกหลุมรัก ตกนี่อันนั้นจะยังเกี่ยวกันไหมเนี่ย แซวุสอย่าแถวนี้เขาเรียก ไปแล้วค่ะทุกคน บาย ทุกคนตอนนี้แนนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมาก็รีบรับประทานอาหารเย็นเพราะว่าหิวมาก ในเมืองมันไม่ได้มีร้านอาหารที่เปิดเนาะ เราก็แค่ไปจิบนู่นนี่นั่นกัน แล้วก็ไปดื่มกาแฟกันนะคะ ก็สนุกดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอพี่เดวิดกับน้องทอมมี่นะคะ ก็เมามอยพูดจาพูดคอพูด <laughs> อะไรเมาเหรอพูดคุยกันถูกคอนะคะ ก็ happy มากนะคะ โลกโซเชียลทำให้เราจะเจอเพื่อนที่ดีๆด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ ถ้าใครที่เป็นเพื่อนๆที่อยู่ในละแวก ถ้าเหมือนมาเที่ยวมิวนิกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากนัดเจอกันก็มานัดเจอกันนั้นได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ยินดีค่ะที่จะไปแบบจอยไปเดินไปนู่นนี่นั่นกันนะคะ ก็สนุกมากมายค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ดูตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะนั่นก็จะนอนดูหนังดูละครนู่นนี่นั่นไปหรือว่าเข้าไป ฟังพวกเพื่อนๆเมาท์มอยใน Clubhouse นะคะ ถ้าใครอยากไปแบบพูดคุยกับแนนพูดคุยกับเพื่อนๆแบบไร้สาระจิปาถะทั่วไปหรือว่าบางทีก็มีสาระด้วยนะ ก็ไปพูดคุยกันได้ใน Clubhouse นะคะ ก็หลังจากนั้นก็อาบน้ำนอนค่ะ แล้วก็เจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้อากาศดีอากาศ 20 องศาเลยทุกคน พรุ่งนี้แนนจะไปปั่นจักรยานนะคะแนนก็จะพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานรอบๆหมู่บ้านแนนด้วยนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณแม่สามีค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตเรื่องการฉีดวัคซีน โควิด -19 ของแนนด้วยนะคะ ตอนนี้แนนก็ได้ลงทะเบียนที่จะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าการฉีดวัคซีนของแนนเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็วันนี้แนนก็ขอตัวไปมีมุมส่วนตัวกับคุณสามีก่อนนะคะ ก็คือไปดูหนังกันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ
Das alles bloß,
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ich tu mich ja da schon immer
ตอนนี้อยู่บ้านแม่สามีค่ะ มากินกาแฟกัน
anziehen, gell,
Mhm.
แบบหน้าสด เขียนแค่คิ้ว
fürs Bett,
Ja, genau, da wirst du ja gleich gehen können.
นะคะ ก็วันนี้ไม่มี
dass ich gleich ins Bett
กิจกรรมอะไรมากค่ะ ไป ปั่นจักรยานมา
fallen kann. Aber das muss ich ja doch noch dorthin tragen, gell?
แล้วก็ มากินกาแฟนะคะโดย background vintage ค่ะ
Und aufs Klo gehen, bevor ich ins Bett
Ja, klar.
นั่นแหละ แต่ก็อยาก
gehe.
Das sind so die letzten Sachen, die du machst halt dann.
มาทักทาย เพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีน้องมา เยี่ยมด้วย
Ja, du warst schon ein bisschen dran, aber das immer so hingehört oder so.
ก็ยังไม่รู้ว่า จะปิดคลิปยังไงนะคะแต่ก็มารายงาน
Und dann habe ich es bloß so halb reingesteckt gehabt.
ตัวของวันอาทิตย์วันนี้ค่ะดูปากก็ซีด
Ja.
หน้าก็เซียว
Und am nächsten Tag dann
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่กันในครัวนะคะ ก็ตอนนี้ครัวเนี่ยก็จะรกมาก ตอนนี้แนนกำลังเก็บบ้านอยู่นะคะ ก็จริงๆเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนะคะ ก็จะทำ vlog มาให้เพื่อนๆดูกัน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีน้องมานอนด้วยที่บ้านนะคะ ก็เลยพอน้องมาเยี่ยมก็เลยแบบเหมือนกับอารมณ์แบบพูดคุยกันมากกว่า ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ vlog นะคะ แล้วก็ประสบกับว่าเมื่อวานนั้นแพ้อากาศนะคะ ก็คือเวลาช่วงที่เป็นสปริงอ่ะแล้วก็เกสรดอกไม้มันบานอะไรเงี้ยนั่นก็จะแพ้ตาก็จะบวมนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะ ก็เลยมาปิดคลิปของ weekly vlog หรือว่าเนี่ยเกือบเกือบ1อาทิตย์นะคะ ก็ไม่ทั้ง1อาทิตย์นะ ก็คือโดยรวมว่าไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ <laughs> หิมะตกเมื่อวานแดดออกใส่ชุดแบบคล้ายๆซัมเมอร์ไปปั่นจักรยานคือตลกมากอะแล้วพอวันนี้ก็มีธุระที่ต้องทำเยอะแยะเลยนะคะ ไปเปิดแบงค์ธนาคารมาใหม่นายไปเปิดแบงค์ที่ Deutsche Bank มานะคะ Deutsche Bank นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงธนาคาร เพราะว่าธนาคารแห่งนี้แนนไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมในการเปิดธนาคารก็เลยนั่นแหละย้ายลาออกจากแบงก์เก่าที่ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันนะอยู่แบงก์นี้มาตลอดนะคะ ลาออกจากที่นั่นแล้วก็มาลงที่นี่นะคะ เพราะว่าประหยัดค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ ก็ Deutsche Bank นะคะ ก็จริงๆถ้าเหมือนว่า เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่แนนไม่จ่ายค่าธรรมเนียมเพราะว่า Deutsche Bank เนี่ยมันเป็น partner กับสายการบินลุฟทันซ่าใช่ไหมและแนนเป็นพนักงานแนนก็เอากระดาษที่เกี่ยวกับสายการบินนู่นนั่นที่เขาต้องการด้วยไปให้นะคะ แล้วก็ไปเปิดบัญชีซึ่งมันก็โอเคนะคะน้อมรับว่าเราอ่ะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนกับคนทั่วไปค่าธรรมเนียมเขาก็ไม่ได้แพงนะคะ ก็5 ออยกว่าๆเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นั้นก่อนหน้านี้อยู่มาอีกแบงค์หนึ่งอะซึ่งมันแพงกว่านั้นก็เลยลาออกนะคะ ก็นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ไปหาหมอนะคะพอไปหาหมอแล้วก็ไปซื้อของซูเปอร์ แล้วก็ทำกับข้าวจนเวลาล่วงเลยไปทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็เลยมาทำคลิปปิดคลิปอะว่างั้นมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ในรวมๆหลายๆวันกิจวัตรประจำวันกิจกรรมประจำวันของแนนนะคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนแอบมีครกด้านหลังเห็นไหมตอนนี้ก็เก็บบ้านนะคะพอเก็บบ้านเสร็จเดี๋ยว2 ทุ่มจะต้องไปดูข่าวนะคะก็นั่นแหละวันนี้แนนก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะมาเม้ามอยให้ฟังเกี่ยวกับสังคมการทำงานของประเทศเยอรมนีนะคะ หรือว่าแนนเอาตัวอย่างของแนนนะคะ ที่แนนทำงานที่ประเทศเยอรมนีสังคมการทำงานเราต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรยังไง ก็รอชมกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมา แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แนนตลอดไปทุกๆคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like.